ค่ะสวัสดีค่ะชื่อมุ้ยค่ะ
You can put some joy
ชื่อป้อค่ะ
ค่ะวันนี้จะมาทำผมที่ฟีนิกซ์นะคะก็เดี๋ยวเขามาดูกันว่าหลังเสร็จ
ผมออกมาจะเป็นยังไง
ออกมาจะเป็นยังไงใช่ค่ะ
Take me to turn two, and babe, I'll make you stay.
ค่ะ
I can ease you of your pain. Feel you give me love again. Round and round we go. Each time I hear you say, this is the rhythm of the night. The night. Oh yeah. This is the rhythm of the night. The night. Oh yeah. This is the rhythm of the night. The night. Oh yeah. This is the rhythm of the night. The night. Oh yeah. This is the rhythm of the night.
ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับสีผมน้องป้อ คือพื้นผมน้องมาแบบ น้องทำดำมา แล้วก็ น้องอยากปรับให้เป็นสีน้ำตาลให้สว่างขึ้นกว่าเดิมค่ะ แล้วก็อยากปรับสีให้เท่ากันออยก็เลยเลือกเป็นโทนบลอนด์ประกายส้มนิดๆอะค่ะเนาะเพื่อปรับ ผิวหน้าให้น้องให้สว่างขึ้นนะคะ
ครับก็เสร็จแล้วนะครับสีผมของน้องมุ่ยก็น้องมุ่ยมาในสภาพผมที่ดำทั้งหัวทำดำมา แต่น้องอยากได้โทนที่สว่างขึ้นมาหน่อยทำให้ผมดูมีอะไรขึ้น ก็เลยเลือกที่จะทำไฮไลท์ทั้งหัว เพื่อให้ผมน้องดูมีอะไรขึ้นนอกจากสีดำเพื่อให้หน้าสว่างขึ้นด้วยครับถูกใจไหมครับ
ถูกใจค่ะ
ค่ะ ถ้าใครอยากมีสีผมสวยๆแบบเราสองคนก็อย่าลืมมากันที่ฟีนิกซ์ Siam ซา ลอนนะคะ
This is the rhythm of the night.
บ๊ายบาย
The night. Oh yeah. This is the rhythm of the night. This is the rhythm of my life. Of my life. Oh yeah. The rhythm of my life.
Rhythm of the night. Rhythm of the night.